三一二四写法มาฝึกเขียนกันนะคะ อีเส้นจื่อก็คือเป็นศัพท์นะคะ อีก็คือ1 2 3 3 4 4 一二三四注音一二去音二เอก็คือตัวเอนะคะ去音ก็คือเสียงจัตวาก็อ่าน ชื่ออินก็คือเสียงไม้โทเพราะฉะนั้นตัวนี้จะอ่านว่าเออ ซืออันซันสามซือคือซอโซอันคือสระอันซืออันซันนะตัวนี้คือศัพท์ตัวนี้คือเสียงนะคะ เสียงตัวนี้จะเป็นจู้อิน แล้วพินอินเขียนแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาดูกันวิธีการเขียนชื่อซือชื่ออินชื่อ เรามาดูกันนะคะอีวิธีการเขียนเขาขีดแบบนี้เขียนเส้นเหิงก่อนแล้วก็มาเส้นเหิงข้างล่างนะคะ เส้นเหล่านี้มีชื่อเรียกนะคะใครอยากรู้เรื่องของชื่อเรียกลงเรียนบทเรียนเล่นเส้นนะคะ มีอยู่3บท 6,000 บาท ทักไปที่ @456 456mbexu ทักไปตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมีส่วนลดมีโปรโมชั่นลองถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันจะมีโปรโมชั่นไม่เหมือนกันซื้อ1แถม1หรืออะไรเนี่ยนะคะ e นะคะ อันนี้ก็คือสั้นสั้นก็คือเส้นเหิง3ตัว จึ๊ด จึ๊ด แล้วก็จึ๊ดต่อมาชื่อ เขียนเส้นข้างหน้าก่อน มีชื่อเรียกนะคะ แล้วก็มาเส้นตรงนี้ นะคะเหิงเจอมาตรงนี้ต่อ แล้วก็เพีย จึ๊ดจึ๊ดแล้วก็เส้นนี้นะคะ แล้วก็มาเส้นตรงนี้ปิด โอเค เราได้แล้ว เราจะเริ่มเขียนกันนะคะ 一二三四ประมาณนี้นะคะ อี ฝึกคัดไปเรื่อยๆ二三四一二三四五ที่นับนี่คือจำนวนขีดนะคะ一二三四五ยกมือทั้งหมด4ครั้ง一二三四五一二三四五一二三四五ได้ไหม ลองไปฝึกดูนะคะคัดจีนเครือปุ้ยคงปุ้ยใจเจียนขอบคุณ华文课本一年级上册นะคะเป็นหนังสือ华文课本ของป.1 เล่มที่1นะคะคัดจีนเครือปุ้ยคงปุ้ยใจเจียน